ก็สวัสดีครับ นี่สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคลิปนี้ก็เป็นการเปิดหัว ในการท่องเที่ยวนะจากภาคใต้สู่เชียงใหม่ นะครับ นะเอ้าจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็เชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ครับนี่ไม่รู้เป้าหมายของโชเฟอร์จะไปไหนนะแต่วัดแรกที่เราแวะคลิปที่แล้วนะก็คือวัดหนองพงนกจังหวัดนครปฐม นะเป็นวัดแรกเป็นการพักเที่ยววัดแรกนะที่เรามานะก็สวยงามดีนะไม่ได้ถ่ายรูปถ่ายวิดีโออย่างเต็มที่นะเพราะว่ามันเย็นมากแล้วนะนี่เวลาก็ 17:16 น.ก็วัดก็เริ่มปิดกันแล้ว นะครับก็ คลิปเปิดหัวยังเป็นทางการก็คลิปนี้แหละนะครับ ก็เดินทางกันอีกแล้วนะหลังจากห่างหายจากการเดินทางไปนานนะนี่ รอบนี้ก็จะขึ้นเหนือพร้อมกับยางใหม่ลินหลง Crosswind M อีกแล้ว AT2 นะนี่รัดกับ ล้อแม็กเดิมนะขนาดยาง265 50 R20 นะครับนี่ นะขับโดยโชเฟอร์สาวนะพอดีผมก็ขับมาเป็นระยะทาง สักพักหนึ่งแล้วแหละสัก400-500 โลได้มั้งนี่ตอนนี้ก็เลขไมล์ก็อยู่ที่700 กว่าโลแล้ว
764
นะแป๊บเดียวนะครับนี่ ขับโดยโชเฟอร์สาวนะครับ เป็นรอบที่2จริงๆนะขับต่อได้นะแต่อยากถ่ายคลิปก่อน เพื่อที่จะ บันทึกไว้นะไม่มีอะไรมากนะครับ ได้มาดูกูกลับกันหน่อย นี่ก็คือกูกลับนะพากูกลับเที่ยวนะครับ โรงเรียนก็ปิดเทอมอ๋อไม่ได้ กูกลับว่าอย่าถ่ายนะ ก็เดินทางไกลนะอีกแล้วเช่นเคยนะรอบนี้จะไปโซนภาคเหนือเป้าหมายของโชเฟอร์อะไรโชเฟอร์
ก็น่าจะไปดอยตุงกันนะครับ
ดอยตุง
ไปดอยตุง
ไปดอยแล้วนะนี่พาในหัวเที่ยวนะครับ
เลยนะคอนเค้กโอเค
หลังจากที่เรา ไม่ได้ถ่ายคลิปนานแล้วแหละนะจริงๆแล้วมัน มีอะไรเรื่องราวอะไรให้ถ่ายเยอะแยะนะแต่ว่า เนื่องด้วยงานด้วยนะบรรทุกปาล์มอะไรเนี่ยเราก็เหนื่อยล้าเก็บเองอะไรด้วยนี่ ก็ถ่ายไม่ทันทำไม่ทันนะคนหนึ่งไข้ด้วยนะก็ ฝนก็เริ่มตกด้วยนะภาคใต้ แต่ฝั่งภาคเหนือเนี่ยไม่รู้ตกหรือเปล่านะเดี๋ยวไปเจอกัน FC ภาคเหนือ <laughs> แหมพูดเหมือน FC เยอะซะเหลือเกิน <laughs> นะก็เดี๋ยวเราก็น่าจะไปพักที่จังหวัดนครสวรรค์กันก่อนนะครับ นะ ก็เชียงใหม่ต้องขับ2 วันนะกว่าจะถึงนะครับ แต่ถ้าขับทั้งวันทั้งคืนเนี่ยก็ถึงนะ ไม่ใช่เชียงใหม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรอะจังหวัดอะไรที่โชเฟอร์ไป
เชียงใหม่ท่านจะไปเชียงใหม่ก่อนเดี๋ยวลำพูนลำปางแล้วก็เชียงใหม่
อ๋อจะไปเชียงใหม่ก่อน ก็คือ
เชียงราย
ขึ้นบนสุดก่อนนะแล้วค่อยไล่ลงมาเชียงใหม่เชียงราย นะไปได้ไปดีเนี่ยเชียงใหม่เนี่ยไม่รู้มีอะไรดีนะ
ก็น่า
ก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยนะเชียงใหม่มีอะไรดี นะ เฮ้ย นะแป๊บๆก็จะ1,000 โลอีกแล้วเช่นเคยนะขับได้ขับดีจริงๆอันนี้นะ นะเอาเดี๋ยวมาพูดคุยกันสักเล็กน้อยนะว่า ขับรถทางไกลต้องเตรียมตัวยังไงมั่งสำหรับมือใหม่นะ <laughs> บอกตรงว่าเสบียงเพียบนะนี่
เยี่ยมอะไรเลย
ผ้าห่มที่นอนอะไรพวกนี้นะกระโปรงกระเป๋าน้ำนม นะเตรียมครบเลยรอบนี้กะว่าแวะเซเว่นก็ซื้อเล็กๆน้อยๆนะไม่ได้ซื้ออะไรมากนะ ซื้อมาจากที่บ้านกันเลยทีเดียวเชียวเช็ดชงเช็ดชู่นะ พร้อม นะกล้องก็อาจจะสั่นนิดนึง ก็ขับไกลๆเนี่ยผมแนะนำให้นอนให้เต็มที่นะครับ ไม่ต้องออกกำลังกายอะไรที่มันรุนแรงมันมากมาย สำหรับมือใหม่หัดเที่ยว <laughs> แต่ถ้ามืออาชีพขับรถไกลๆได้เนี่ยก็ลุยไปเลยนะขับกลางวันกลางคืนได้เลย นะ ส่วนตัวผมเนี่ยจะไม่ค่อยเน้นขับกลางคืนมากนะ สัก21 นาฬิกาเนี่ยเราก็เริ่มหาที่พักแล้วที่พักก็ดูตามใน GPS ได้เลย นะ ในวัดไผ่โรงวัวเราก็ยังไม่ได้แวะทีโชเฟอร์
มืดแล้วก็ปิดแล้ว
นะ ก็ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะนะเตรียมข้าวของนะ ผลไม้รากไม้ครกเบื่ออะไรให้พอ <laughs> เอาไปทำอี <laughs> นะ ก็เสื้อผ้าแหละนะรอบนี้กะว่าจะไปเที่ยวสัก5 วันนะ แต่ว่าเดินทาง1 วันแล้วก็กลับ1 วันนะก็รวมเป็น7 วัน นะไม่รู้จะทันได้ไปดู D-Max ใหม่หรือเปล่านะพอดีพี่ก็มีงานเปิดตัว D-Max ใหม่นะรู้สึกว่าวันที่28นะวันนี้วันที่23 24แล้วนี่
24แล้ว
อ๋อ24แล้ว เอาในคลิปกูเขียนผิด ในคลิปเขียนวันผิดนะขออภัย24แล้วนะ24 ตุลา 2023นะเราก็เสร็จปาล์มแล้วก็มาเที่ยวกันนะครับหลังจากนี้ก็ทอดกฐินนะเอาง่ายๆนะเดี๋ยวเขาก็เริ่มออกพรรษาแห่เรือพระนะบ้านภาคใต้บ้านเราเนี่ยก็แห่เรือพระ แต่ว่า ภาคอีสานเนี่ยเขาออกพรรษาเขาแห่เรือเทียนไหมหรือไม่แห่แล้ว
ไม่แห่แล้วเลยโอ้
ก็แห่ตอนเข้าพรรษาอย่างเดียว
ไหลเรือไฟแล้วทีเนี้ย
ไหลเรือไฟแล้ว
อืม
นะเดี๋ยวถ้าใครอยากดูไหลเรือไฟก็ลองคอมเมนต์ดูนะถ้ามีโอกาส
วัดป่าเทโว
<laughs> อาจจะ ยิงตรงไปอีสานอีกแล้วเช่นเคยนะขับได้ขับดีจริงๆเลยนะถ้าน้ำมันลงอีกสักบาท2 บาทเนี่ยขับกันมัน นะน้ำมันที่ผมเติม ถังแรก
เดี๋ยวต้องไปดู
<coughs> ก็คือเติมที่สุราษฎร์นะเติมมาไม่เต็มมาก
นนชนะ
นะจำไม่ได้แล้วราคาเท่าไหร่30 บาท 38 สตางค์หรือเปล่า38 39 สตางค์ประมาณนั้นแหละนะแล้วก็มาเติม ถังที่2เนี่ยก็ 30 จุด19มั้ง นะ เนี่ยผมแนะนำถ้าใครอยู่ภาคใต้นะโซนจังหวัดสุราษฎร์นครเนี่ยก็คืออัดไม้เต็มเลยนะแล้วก็จะขึ้นเหนือเนี่ยไม่รู้ว่าจะไปทางไหนกันนะแต่ผมไปทางนครปฐม ใช่ไหมโชเฟอร์
อืม
สุพรรณนครหรือเปล่านครธมนะแถวนี้เนี่ย นครธมแล้วก็สุพรรณใช่ไหม
อืม
เนี่ยแล้วก็เติมน้ำมัน แนะนำมาเติมแถวๆสุพรรณคอนถมนะถ้าเป็นไปได้นะถ้า MU-X นะ ถังหนึ่งเนี่ยวิ่งประมาณสักได้ประมาณ800โลกว่าๆ เกือบ900โลนะแต่ถ้ายางเดิมเนี่ย1,000โลอาจจะได้นะแต่ต้องขับช้าหน่อยพอดี เราขับเร็วนะ120 104ประมาณเนี้ยมันก็ได้ประมาณตอนนี้ก็ แป๊บหนึ่ง สูงไปนี่ ก็ถังหนึ่งสามารถวิ่งได้900กว่าโลนี่อัดแบบเต็มคาราเบลนะครับ เติมน้ำมันไปแล้ว 1,900 นะครับถังแรกเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่จริงนะเพราะเติมนานแล้ว <laughs> เติมแล้วก็ไม่ได้ขับเลยนะแทบจะไม่ค่อยได้ขับกันเลยทีเดียวเชียวขับ ไปส่งลูกโรงเรียนเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็นี่ขับไกลทีเดียวเลยนะครับ จะไปเชียงใหม่ นะ เนี่ยถ้ามันประหยัดกว่านี้สักอีกสักหน่อยนะ13โลลิตร14โลลิตรเนี่ยผมมองว่าน่าจะดีนะถัง 1,000 โลก็โอเคนะ80 ลิตร วิ่งได้สัก 1,000 โลเนี่ยมันโอเคนะไม่ต้องเติมบ่อยนะครับ แต่ก็แนะนำและใครมาภาคใต้เนี่ยมาเติมน้ำมันแถวๆนครปฐม นะถ้าไปเชียงใหม่เนี่ยนครปฐมสุพรรณเนี่ยน้ำมันก็จะ อยู่ในถูกนะน้ำมันจะถูกค่อนข้างจะถูกค่าขนส่งอะไรเนี่ยมันไม่ค่อยแพง นะ แต่ว่าไม่เห็นปั๊มไหน29ที เพราะว่าในตารางเว็บไซต์ของเขาเนี่ย29 บาทจุดเท่าไหร่ว่า94หรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่นี่เรายังเติมที่30กว่าๆนะก็ลองวางแผนกันดูนะการเติมน้ำมัน นะส่วนรถไฟฟ้า <laughs> ก็ไงดีโชเฟอร์ไฟฟ้า
ชาร์จแบตไป
ก็หาชาร์จแบตให้เต็มที่นะแล้วก็หาจุดชาร์จเอานะผมไม่แน่ใจว่ามันจะวิ่งได้ไกลสุดกี่กิโลนะรถไฟฟ้าที่สเปค ระยะทางวิ่งได้ไกลสุดเนี่ยกี่กิโลก็ลองคอมเมนต์กันหน่อยเราไม่มีความรู้จริงๆ นะเรื่องรถไฟฟ้าครับ ชาร์จกันหน้ามืดนะในหัวบอกว่าแล้วรถไฟฟ้าเนี่ยชาร์จกันกี่รอบมากกว่าจะถึงเชียงใหม่
ก็ว่าสองรอบไหมเห็นเขาบอกว่าสองสามรอบก็ถึงนะ
ถ้ามาจากภาคใต้ 2-3 รอบก็ถึงแล้วใช้เวลาเท่าไหร่ไม่รู้
600 โล บางคนเขาพักยาวพักเลยไง
ก็คือยิงดงแล้วพักเลยนะแวะซอกแซกไม่ได้นะหรือว่าแวะ
บางคนยิงแล้วก็นอนพักแล้วก็ชาร์จไปเลยอ่ะ
iPad ไม่มีลูกรอสักครู่ นะกุ๊กกับก็ถามหา iPad นะก็ยังไม่ค่อยตอบโจทย์นะรถไฟฟ้าสำหรับสายเดินทางไกลๆนะแบบท่องเที่ยว
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 3260
อุทยานท่องเที่ยววัดไกลๆอะไรพวกนี้นะขึ้นดงขึ้นดอยผมมองว่ามันต้องวางแผนให้ดีและก็รัดกุมนิดนึงถ้ารถไฟฟ้านะแต่ถ้ารถน้ำมันอย่าง MU-X ของเราเนี่ย ก็วางแผนไม่ยากนะครับนี่ ก็ทางหนึ่งตีว่า8โล100โล900โลประมาณนี้นะครับ แหมมันเครื่องยนต์ 1.9 นะมันน่าจะประหยัดกว่านี้สักหน่อยก็ยังดีนะครับ
เลี้ยวขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 3260
หรือว่าเราไม่คุ้นชิน นะนี่ขอพูดขอบ่นนิดหนึ่งเกี่ยวกับเจ้า MU-X นะเพราะว่าเราเนี่ยก็เคยเดินทางมา ภาคเหนือแล้วนะเชียงใหม่เชียงรายมาแล้วนะด้วยเจ้า 1.9 เหมือนกัน4ประตูเกรด Z Highlander
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข
นะครับ
3260 อีก
ก็
29 กิโลเมตร
อัตราบริโภคน้ำมันมันช่างห่างชั้นกันซะเหลือเกินนะ แม้ว่าสมัยนั้นที่เราเที่ยวเนี่ยน้ำมันมันจะแพงกว่า <coughs> แต่กลับ ประหยัดกว่านะ ก็ทำใจนะ4ประตูน้ำหนักตัวรถด้วย นะเกียร์ธรรมดาด้วยนะเอาของผมเป็นเกียร์ธรรมดานะสมัยก่อน นะแล้วก็ล้อยางที่เปลี่ยนให้เบาลงด้วยนะมันก็ทำให้ประหยัดน้ำมันนะแต่ก็นั่งไม่สบายนะถ้าเทียบกับความสบาย ในเจ้า MU-X นั่งได้นานๆนั่งได้นาน ก็ต้อง MU-X แหละเบาะนั่งได้ค่อนข้างที่จะนาน นั่งสบายนั่งได้นานไม่เมื่อยก้น ไม่เมื่อยขานะ ซับแรงสะเทือนได้ดี เฉพาะตัวเบาะนะโช้คก็ Profender นะของเราใช้ได้ดีในระดับหนึ่ง นี่กูไม่มีอะไรจะพูดแล้วใช่ไหมเนี่ย นี่ก็เมืองคอนถมใช่ไหมโชเฟอร์
สุพรรณแล้ว
อ๋อนี่สุพรรณแล้ว
ตั้งนานแล้ว
อ๋อสุพรรณนั่งนานแล้วนะ
สองพี่น้อง
อ๋อนี่เทศบาลเมืองสองพี่น้องนะนี่
ไปทะลุเส้นนี้เลยเคยมาแล้วทางนี้
ไม่ได้โม้นะนี่ขับจริงนะจากภาคใต้อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช โกทูเชียงใหม่
เดี๋ยวไปทะลุเส้น500ที่เราเคยเสียตังค์
อ่ะมึงไม่ต้องพูด นะ นี่ดีค่อนข้างที่จะดีมีเฟก นะใครซื้อเครื่องยนต์ 1.9 เนี่ยอย่าหาความประหยัดนะ <laughs> ใน MU-X นะ 3,000 ก็เช่นกันนะ 3,000 น่าจะกินกว่านี้หน่อยนึงแหละถ้าขับจริงนะถ้าขับจริงยิ่งเหยียบยิ่งร้อยอ่ะเอาง่ายๆนะก็น่าจะกินอยู่อ่ะ นิดนึงนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเห็นก็ว่ากินพอๆกันนะต้องลองขับใช้งานจริงๆดูว่าเป็นยังไง นะเราใส่ยาง AT ด้วยมันจะมีน้ำหนักที่เยอะกว่ายาง HT นะก็ต้องกิน กว่านิดนึง นะเนี่ยในหน้าปัดเนี่ยมันแจ้งได้แจ้งเตือนเนี่ย 11.6 กิโลเมตรต่อลิตรนะ ความเร็วเฉลี่ย 120 นะขับเร็วกว่าเดิมนะแต่ถ้าเป็นยางเดิมติดรถนะ HT ก็น่าจะได้สัก12 โลลิตรอ่ะ12 โลลิตรกว่าๆแหละน่าจะได้แหละ นะ อัตโนมัติ6 สปีดนะ เข้าใจเลยว่าเครื่องยนต์ 1.9 เนี่ยสำหรับใครที่แบบ ชอบแบบ เร็วๆแบบกระแทกแดกดันหุนหันพลันแล่นเนี่ย 1.9 ลิตรบอกได้เดี๋ยวไม่ตอบโจทย์นะผมเคยลองขับแบบเร็วๆแล้ว นะยิ่งบวกกับเกียร์อัตโนมัติที่ ไม่เข้าใจมันเนี่ยถ้าไม่เข้าใจมันก็คือมันจะหน่วงมันจะกระตุก
เรียนเรามาแต่ได้น้ำปริมๆมากเลย
นะ
อืม
มันต้องเรื่อยๆกับมันนะเกียร์อัตโนมัติเนี่ยถ้าเป็นเกียร์ธรรมดามันจะทันใจกว่านี้นะส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเกียร์อัตโนมัติเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะ แต่ว่าทำไงได้นะรถประเภทนี้เกียร์อัตโนมัติหมดแล้วนะก็ต้องทำใจนะก็ขี่ๆไปปรับตัวคนให้เข้ากับรถ นะแล้วมันก็จะใช้ชีวิตสะดวกสบายง่ายขึ้นนะโอเคนะคลิปนี้ประมาณนี้ละกันคร่าวๆนะ12 นาทีนะแค่นๆมา ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ สถานที่ต่อไปที่เราจะแวะเนี่ย จะเป็นที่ไหน นะก็ลองติดตามกันได้เลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม